นามนามคืออะไร นามนามก็คือชื่อของคนสัตว์ที่สิ่งของต่างๆเนี่ยเป็นนามนามนะครับ ทีนี้ในนามนามเนี่ยมีอยู่สองชนิด นะครับหนึ่งสาธารณนาม สองอสาธารณนาม เรามาดูความหมายนะครับความหมายที่หนึ่ง สาธารณนามก็คือชื่อที่เป็นสาธารณะแปลตามศัพท์เลยนะครับแปลว่าชื่อที่เป็นสาธารณะ หมายความว่า เป็นชื่อที่สามารถใช้ร่วมกันได้ เช่นคำว่ามนุษย์นะครับ ผมผู้พูดอยู่ณขณะนี้ก็เป็นมนุษย์ท่านก็เป็นมนุษย์พ่อแม่พี่ป้าน้าอาของเราก็เป็นมนุษย์เพื่อนก็เป็นมนุษย์เห็นไหมครับ คำว่ามนุษย์โสนะครับในแบบเรียนมนุษย์โส จึงเป็นสาธารณนามเพราะว่าเป็นนามที่สามารถใช้ได้ทุกคนนะครับ ติรฉาโนสัตว์เดรัจฉานคำว่าสัตว์นะครับคำว่าสัตว์โตนะครับสัตว์โตแปลว่าสัตว์เนี่ยครับ สัตว์ทุกตัวก็สามารถใช้ได้หมูหมาเห็ดเป็ดไก่วัวควายนะครับสัตว์โตไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นสัตว์อะไรนะครับก็เป็นสาธารณนาม คำว่าเมืองนครังนะครับนครังนครังแปลว่าเมืองเนี่ยครับ นะกรุงเทพยโสธรขอนแก่นนครสวรรค์สามารถใช้คำว่าเมืองได้หมดนะครับเมืองกรุงเทพเมืองเชียงใหม่เมืองนครสวรรค์นะครับสามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นคำว่าเมืองจึงเป็นสาธารณนามนะครับ ทีนี้มาดูอสาธารณนามอสาธารณนามก็คือชื่อที่ไม่ทั่วไป นะครับชื่อที่ไม่ทั่วไปก็ได้แก่ชื่อจำเพาะเจาะจงเรียกโดยตรงอย่างเช่น พระท่านดร.ทักษิณชินวัตรก็เป็นชื่อนายกรัฐมนตรีของเราเห็นไหมครับจำเพาะเจาะจงท่าน คำว่ากรุงเทพก็เป็นชื่อเมืองกรุงเทพนะครับที่เราอยู่ณขณะนี้เมืองหลวงของเรา ยโสธรขอนแก่นเชียงใหม่เชียงรายอุบลอุดร เป็นอสาธารณนามนะครับคำว่ามนุษย์คำว่าสัตว์คำว่าเมืองเป็นสาธารณนาม คำว่าดร.ทักษิณพระท่านชวนนะครับนายเวศหรือกรุงเทพเนี่ยครับเป็นอสาธารณนามนะครับ ทีนี้เรามาดูคำบาลีกันนะครับ คำบาลีคำนามนามคุณนามสัพพนามนะครับเวลาเอามาใช้ประโยคบาลีอย่างนี้ครับ นะเอามาใช้ประโยคบาลีอย่างนี้ จะต้องประกอบด้วยลิงวจนะวิภัตตินะครับไม่เหมือนภาษาไทยเรานะภาษาไทยเนี่ยเป็นคำเดียวโดดๆนะครับสามารถใช้ได้เลยแต่ว่า ภาษาบาลีเนี่ยจะต้องเอาไปประกอบลิงวจนะวิภัตตินะครับอย่างเช่นเอกะหนึ่งเนี่ยครับ นะศัพท์เดิมคือเอกะลงสมิงวิภัตติลงอย่างไรสำเร็จรูปอย่างไรเนี่ยให้เราไปศึกษาต่อในเรื่องการแจกวิภัตตินะครับ สมัยเยก็สมัยแปลว่าสมัยหนึ่งเห็นไหมครับคำว่าสมัยเนี่ย เป็นสาธารณนามนะครับคำว่าหนึ่งเป็นคุณนามนะครับภควาศัพท์เดิมเป็นภควันตุนะครับเป็นชื่อเรียกพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยนะครับภควันตุ นะครับทำไมจึงเป็นภควาก็เพราะว่าไปประกอบวิภัตประกอบอย่างไรแปลงอย่างไร นะครับต้องศึกษาการแจกวิภัตนะครับภควันตุพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับเป็นชื่อเฉพาะของบุคคลคนหนึ่งซึ่งทำลายกิเลสแล้วนะครับบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเพราะฉะนั้นจึงเป็นอะไรเป็นอสาธารณนามไม่ใช่เรียกคำทั่วๆไปไม่ได้เรียกคนทั่วๆไปแต่เป็นคำเรียกเฉพาะเจาะจงของพระพุทธเจ้าของเรานะครับภควันตุ เวรัญชังนะครับผมแปลให้ฟังก่อนก็แล้วกันจะได้เข้าใจความหมายนะครับในสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จไปแล้วสู่เมืองเวรัญชา นะครับอันเวรัญชพราหมณ์นะครับอันเวรัญชพราหมณ์ทูลนิมนต์แล้วนะครับ เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเวรัญชังเนี่ยเป็นชื่ออะไรครับเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงเป็นอาสาธารณนามนะครับเวรัญชาเนี่ยเมืองเวรัญชา คำว่าเวรัญเชนะก็เป็นชื่อจำเพาะเจาะจงของพราหมณ์คนคนหนึ่งเวรัญชาจึงเป็นอะไรเป็นอาสาธารณนาม พราหมเนนะอันพราหมณ์พราหมณ์เนี่ยเป็นชื่อคนทั่วๆไปนะครับใครก็ใช้ได้ถ้าเป็นพราหมณ์ นะครับ คำว่าพราหมเนนะจึงเป็นสาธารณนามแต่เวรัญชะเนี่ยเป็นอาสาธารณนามนิมันติโตนี่ก็เป็นคำกิริยา นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าศัพท์ภาษาบาลีต้องไปประกอบวิภัตนะครับ วิภัตแปลงอย่างไรลงสีวิภัตลงอังวิภัตมีลักษณะการแปลงอย่างไรให้นักเรียนเรียนเรื่องการแจกวิภัตนะครับ นักเรียนทุกรูปคงเคยเรียนภาษาไทยมาบ้างแล้วนะครับ คือคำวิเศษนะครับ คำวิเศษเนี่ยก็คือคำขยายนะครับในภาษาไทยเราที่เราเรียนมาเขาจะเรียกว่าคำวิเศษเนี่ยเขาจะเขียนอย่างนี้นะครับคำวิเศษ ภาษาบาลีเรียกว่าวิเศษณะนะครับวิเศษณะคือคำขยายหรือเรียกจำเพาะเจาะจงก็คือคุณนามนะครับนามที่แสดงลักษณะคำว่าคุณก็คือลักษณะ ในภาษาบาลีจะมีการขยายก็คือการแสดงลักษณะของนามอยู่3ลักษณะนะครับก็คือ1ปกติคุณนามขยายไปตามปกติ เช่นนะครับปาโปชโน ชโนแปลว่าชนนะชนปาโปเป็นบาป ชนเป็นผู้ฉลาดเห็นไหมครับ คำว่าบาปคำว่าฉลาดเป็นคำขยายลักษณะของนามนามเพียงแต่นามนามเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรใช่ไหม แต่คำคำนี้ก็คือคำคุณนามนะครับปาโปเป็นบาปปานิโตฉลาดเนี่ย ขยายปกติธรรมดา 2นะครับคุณนามแบบที่2ขยายแบบที่2ก็คือวิเศษคุณนาม เป็นการขยายเปรียบเทียบขั้นกว่าจะต้องมีการเปรียบเทียบนะถ้าไม่มีการเปรียบเทียบเนี่ยมันรู้ไม่ได้ เช่นนะครับชนเป็นบาปกว่า ชนฉลาดกว่านะครับ ในภาษาไทยเนี่ยจะมีข้อสังเกตอยู่ว่านะครับจะมีคำว่ากว่ายิ่งเกิน นะครับในภาษาบาลีจะมีตระอิยะปัจจัยต่อท้ายนะครับตระนะครับอิยะปัจจัยต่อท้ายหรือมีอติอุปสรรคนำหน้าบางคำนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉพาะที่มีตระต่อท้ายนะครับ จะเห็นได้ว่า ปกติคุณนามก็คือปาโปปาปะนะครับ พอเป็นวิเศษก็ใส่ตระเข้าไปใส่ตระเข้าไปนะครับ ขั้นที่สามคุณนามขั้นที่สาม เป็นการเปรียบเทียบขั้นที่สุด นะครับในภาษาบาลีจะมีตัมมะ ปัจจัยต่อท้ายนะครับจะมีตัมมะอิฏฐปัจจัยต่อท้ายหรือมีอติวิยะ นำหน้า ปาปตโมเป็นบาปที่สุด อติวิยะปาโปเป็นบาปเกินเปรียบนะครับในภาษาไทยจะมีคำว่าที่สุดหรือมีคำว่าเกินเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนเข้าใจนะครับว่าคุณนามก็คือคำวิเศษ นะครับในภาษาไทยหรือในภาษาทั่วๆไปนั่นแหละเป็นคำขยาย ภาษาบาลีขยาย3แบบแบบที่1ธรรมดาแบบที่2เปรียบเทียบขั้นกว่าแล้วก็แบบที่3เปรียบเทียบขั้นที่สุด นะครับ ทีนี้เรามาดูบาลีกันนะครับดูบาลีถึงจะยังไม่เข้าใจก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นตัวชัดเจน บทคุณนามนะครับ ขยายนามนามบทใดต้องมีลิงวจนวิภัตติเหมือนนามนามบทนั้น มาดูผมแปลให้ฟังก่อนนะ ได้ยินว่านะครับกิระนี่แปลว่าได้ยินว่าได้ยินว่า กุลบุตรชาวเมืองโกสัมพีคนหนึ่ง บวชแล้วในพระศาสนา มีอุปสมบทได้แล้ว คำนามคืออะไรครับคือกุลบุตรเนี่ยเป็นคำนาม เอโกเป็นคำขยายแบบนับจำนวนก็เป็นคำคุณนามเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นคุณนามขยายจำนวนขั้นไหนขั้นปกติ นะครับเอโกนี่หนึ่ง โกสัมพีวาสีก็ขยายกุลปุตโตเหมือนกัน ขยายแบบไหนแบบปกติคุณนาม ขยายยังไงล่ะขยายให้รู้ว่าอ๋อเนี่ย เด็กคนเนี้ยเป็นชาวเมืองโกสัมพี นะครับเพียงแต่กุลบุตรเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากุลบุตรใครที่ไหนอย่างไรแต่พอมีคำขยายว่าผู้อยู่ในเมืองโกสัมพีโดยปกติเนี่ยครับเป็นคำขยาย มีลิงคาวจนวิภัตติเหมือนกุลปุตโตนะกุลปุตโตเป็นอาการันโกสัมพีอีการันการันต่างกันได้แต่ลิงวจนวิภัตติต้องเหมือนกันนะครับลิงวจนวิภัตติเป็นอย่างไรเรียนต่อในบทลิงวจนวิภัตตินะครับ ต่อไปอีกปพชิตวาเนี่ยเป็นคำกิริยานะครับเป็นกิริยากิจนะครับ ก็ไปเปิดแผ่นซีดีรอมกิริยากิจเรียนตวาปัจจัยนะครับบวชแล้วในพระศาสนาคำว่าศาสนาก็เป็นคำนาม ละทูปสมปโทมีอุปสมบทอันได้แล้วคำนี้ก็เป็นคำขยายอะไรคำขยายกุลบุตรว่าหลังจากบวชเข้ามาแล้วก็เป็น หลังจากบวชเข้ามาแล้วก็ได้บรรพชาอุปสมบทนะครับเป็นคำขยายนามนามอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจอยู่เสมอว่า คำคุณนามในภาษาบาลีต้องมีลิงควจนวิภัตติเหมือนนามนามอันนี้คือนามนาม คำคุณนามคุณนามคุณนามมีลิงควจนวิภัตติเหมือนกับนามนามนะครับ สัพพนามคือคำที่ใช้แทนนามนามที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้นเพื่อจะไม่ให้ซ้ำๆซากๆนะครับ สำหรับนักเรียนใหม่ที่เข้ามาดูบทนี้ก็อาจจะเห็น ภาษาบาลีมากๆและอาจจะเครียดนะครับไม่ต้องไปเครียดนะครับ ให้ดูเรื่อยๆผมจะโยงภาษาไทยให้ดูก่อนนะครับเอาข้อความภาษาไทยว่าสัพพนามมันคืออะไรนะครับใช้แทนกันยังไง ข้อความภาษาไทยตรงนี้ผมแปลมาจากบาลีตรงนี้นะครับ บาลีตรงนี้อยู่ในหนังสือธรรมปทัตตกถาภาคที่4นะครับธรรมบทภาค4นักเรียนประโยค2จะต้องแปลนะครับเรื่องปตาจารา แต่ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนว่า นางปตาจาราเนี่ยเป็นลูกสาวเศรษฐีนะครับ นะตามคัมภีร์ท่านบอกว่าเป็นลูกสาวเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถี นะครับรูปร่างสวยงามนะเกิดรักใคร่ชอบพอกับคนใช้นะครับ ก็เลยหนีออกจากบ้านนะครับพ่อแม่ห้ามไม่ให้คบกับคนใช้ก็หนีออกจากบ้านไป นะครับไปมีลูกมีเต้าก็ปรากฏว่าลูกเต้าก็เกิดมาตายสามีก็ตาย นะครับก็เลยกลับมาบ้านก็มาเจอว่าพ่อแม่ก็ตายเช่นเดียวกันประสบอุทกภัยน้ำท่วมพ่อแม่ตายนะครับ เมื่อเป็นดังนั้นนางก็เลยเสียใจเกิดจิตวิปลาสนะครับลูกก็มาตายสามีก็มาตายพ่อแม่ก็ตาย เรื่องราวเป็นยังไง ไปแปลหนังสือนะเรียนจบไวยากรณ์แล้วก็ไปแปล นะธรรมปทัตตกถาภาคที่4นะครับธรรมบทภาค4เรื่องปตาจารา นะครับเสร็จแล้วตอนนี้ครับตอนที่ผมนำมายกเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือตอนที่นางปตาจาราเป็นบ้าแล้วนะครับและเหเร่ร่อนมาถึงวัดเลยทีเดียว พระพุทธเจ้าก็กำลังแสดงธรรมอยู่ แต่ตอนที่นางปตาจารามาเนี่ยผ้าผ่อนหลุดลุ่ยหมดเลยนะผ้าผ่อนหลุดลุ่ยเหลือแต่ตัวว่างเปล่าเข้ามานะครับ ฝ่ายบริษัทซึ่งกำลังนั่งฟังธรรมอยู่เนี่ยก็ห้ามไม่ให้นางเข้ามาพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสเนี่ยครับถึงตอนนี้นะ พระศาสดาตรัสกับบริษัทว่า พวกเธอจงหลีกไป อย่าได้ห้ามนางเลยดังนี้แล้วตรัสว่า เธอจงได้สติเถิดน้องหญิง นางปตาจารานั้นก็ได้สติในขณะนั้นนั่นเองด้วยพุทธานุภาพ อันนี้คือคำแปลบาลี นะครับนักเรียนใหม่มาดูเนี่ยนะครับว่าคำสรรพนามคืออะไร พระศาสดาตรัสกับบริษัทว่าพวกเธอ คำว่าพวกเธอเนี่ยเป็นคำแทนของอะไรเป็นคำแทนของบริษัทพระพุทธเจ้ากับพุทธบริษัทที่นั่งฟังอยู่เนี่ย ตรงนี้ครับเป็นมัชฌิมบุรุษ นะพวกเธอเนี่ยเป็นมัชฌิมบุรุษก็คือคนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสด้วยนั่นเองนะครับก็คือตุมหะศัพท์ นะพวกเธอเนี่ยตุมหะศัพท์ ไปเรียนสรรพนามตอนสรรพนามนะครับจะเห็นชัด พวกเธอจงหลีกไปอย่าได้ห้ามนางเลย คำว่านางเนี่ยก็คือ อะไรครับก็คือนิยมวิเศษณสรรพนามคือคำเนี้ย นะคือคำเนี้ย เป็นคำแทนนางปตาจาราที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้นนะอย่าได้ห้ามนางเลยอันนี้ผมให้ดูภาษาไทยไปก่อนนะดังนี้แล้วตรัสว่า เธอจงได้สติเถิดน้องหญิง คำว่าเธอตรงนี้เป็นคำแทนใคร แทนนางปตาจารานะ เพราะว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าตรัสกับนางปตาจาราแล้วว่าเธอจงได้สติเถิดน้องหญิง เนี่ยคำนี้เป็นคำแทนนางปตาจารา นางปตาจารานั้น คำว่านั้นเป็นคำแทนอะไรเป็นคำแทนนางปตาจาราซึ่งออกชื่อมาแล้ว ก็ได้สติในขณะนั้นนั่นเองด้วยพุทธานุภาพ นะนักเรียนเห็นภาษาไทยแล้วนะว่า สรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนนามนามที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้น ทีนี้มาดูบาลีนะครับ ตุมหาศัพท์เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับตุมหาศัพท์นะทำไมมันหายไปล่ะไปเรียนอาขยาตนะอาขยาตว่าเอ๊ะทำไมตุมหาศัพท์ไม่เห็นนะครับ ตุมหาอยู่ตรงนี้ ตุมหาเป็นคำแทนอะไรเป็นคำแทนปริสังเนี่ย พระศาสดาตรัสว่าพวกเธอจงหลีกไปเนี่ยเป็นคำแทนบริษัทเนี่ยนะครับ มานางนิวารยิถาพวกเธออย่าได้ห้ามนางเลยคำว่านางเนี่ยเป็นคำแทนอะไรแทนนางปตาจาราซึ่งออกชื่อมาแล้วข้างต้น นะครับ เธอจงได้สติเถิดน้องหญิงเนี่ยตุมหาศัพท์อยู่ตรงนี้นะครับ ในขณะนั้นนั่นเองนางปตาจารานั้นเห็นไหมครับ คำว่านางก็ดีสาก็ดีเนี่ย ไม่มีปตาจาราอยู่เลยนะแต่เราก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นคำแทนนางปตาจาราซึ่งออกชื่อมาแล้วข้างต้นนะครับอ้าวสรุป เมื่อเข้าใจว่าสัพพนามก็คือคำนามที่ใช้แทนนามนามที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้นนะครับ นักเรียนก็มาดูล่ะนะครับทีนี้ว่า สรรพนามแบ่งเป็นสองชนิดหนึ่งปุริสสัพพนาม 2วิเศษณสรรพนาม คำที่ถือว่าเป็นสรรพนามตรงๆก็คือเนี่ยครับปุริสสรรพนามหนึ่งปฐมบุรุษแทนคนที่เราพูดถึงก็คือเนี่ยครับสาเนี่ยเป็นปฐมบุรุษคนที่เราพูดถึง นางปตาจารานั้นก็ได้สติในขณะนั้นนั่นเองด้วยพุทธานุภาพเห็นไหมครับ สองมัชฌิมบุรุษคนที่เราพูดด้วย ก็คือพระศาสดาตรัสกับบริษัทว่าพวกเธอจงหลีกไปนี่เห็นไหมครับคำว่าพวกเธอเนี่ย เป็นมัชฌิมบุรุษ เป็นคนที่พระพุทธเจ้าตรัสด้วยนะครับ อัมหาศัพท์นะครับในตัวอย่างนี้ไม่มีอัมหาศัพท์ก็คือแทนตัวเราเองผู้พูดนะครับอันนี้คือปุริสสรรพนามอันนี้วิเศษณสรรพนามไปเรียนรายละเอียดในเรื่องสรรพนามอีกทีนะครับ นามศัพท์แบ่งเป็น3ประเภท นะครับ 1. นามนาม 2. คุณนาม 3. สัพพนามนะครับ นามนามคืออะไร นามนามก็คือชื่อ ของคนสัตว์ที่สิ่งของต่างๆจัดเป็นนามนาม คุณนามคือคำขยาย หรือแสดงลักษณะของนามนาม สัพพนามก็คือคำใช้แทนนามนามที่เอ่ยชื่อมาแล้วข้างต้น ขอให้นักเรียนมาดูข้อความภาษาไทยที่ยกเป็นตัวอย่างให้เราทำความเข้าใจกัน สามเณรสุวิทย์ขยันมาเรียนทุกวัน อนาคตข้างหน้าท่านต้องได้ดี สามเณร จัดเป็นอะไรครับเป็นนามนามเพราะว่าเป็นชื่อ เรียกของคนสัตว์ที่สิ่งของเป็นนามนาม สุวิทย์ก็เป็นนามนาม สามเณรสุวิทย์นะครับเป็นนามนาม ขยัน เป็นคุณนามเพราะอะไรครับเพราะแสดงลักษณะของสามเณรสุวิทย์ว่าเป็นคนขยันอันนี้เป็นคุณนาม มาเรียนทุกวันอันนี้ก็เป็นกริยาอาการนะครับอนาคตข้างหน้า ก็เป็นนามลักษณะที่แสดงการเวลา นะครับ คำว่าท่าน คืออะไร คำว่าท่านเป็นคำใช้แทนนามนามที่เอ่ยชื่อมาแล้วข้างต้นคือสามเณรสุวิทย์เพราะฉะนั้นท่านจึงจัดเป็นสัพพนาม นะครับ นักเรียนเข้าใจแล้วนะครับว่านามนามคือชื่อ ของคนสัตว์ที่สิ่งของต่างๆคุณนามก็คือคำขยาย หรือแสดงลักษณะของนามนามขยันเนี่ยครับขยายสามเณรสุวิทย์ ท่านเป็นคำสรรพนามเพราะว่าใช้แทนนามนามที่เอ่ยชื่อมาแล้วข้างต้น ทีนี้นามนามแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ คือหนึ่งสาธารณนาม คำว่าสาธารณนามก็คือชื่อที่ใช้ได้ทั่วไป อย่างเช่นคำว่าสามเณรเนี่ยครับจัดเป็นสาธารณนาม เพราะว่าคำว่าสามเณรเป็นคำเรียกสามเณรได้ทุกๆรูปสามเณรสุวิทย์สามเณรเวทสามเณรวิชาสามเณร ดำสามเณรแดงเห็นไหมครับคำว่าสามเณรเนี่ยจึงจัดเป็นสาธารณนาม นามนามประเภทที่สองก็คืออสาธารณนามอาสาธารณนามก็คือชื่อที่ตั้งขึ้นจำเพาะเจาะจงเรียกสิ่งใดสิ่งหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คืออะไรครับคือคำว่าสุวิทย์ ครับ สามเณรเป็นสาธารณนาม สุวิทย์เป็นอสาธารณนาม นะครับอันนี้ก็คือส่วนของนามนาม มาดูคุณนามบ้าง คุณนามก็คือคำขยายนามนาม มีการขยาย3ชั้นนะครับ3ลำดับด้วยกัน ก็คือขยายไปแบบธรรมดาเช่นไรเช่นสามเณรสุวิทย์ขยัน เนี่ยครับเป็นปกติคุณนาม แต่ถ้าบอกว่าสามเณรสุวิทย์ขยันกว่าสามเณรแดงอันนี้มีการเปรียบเทียบก็จัดเป็นวิเศษ นะครับถ้ามีการเปรียบเทียบ ก็เรียกว่าวิเศษนะครับในภาษาไทยจะมีคำว่ากว่าขยันกว่าสามเณรแดงสามเณรสุวิทย์ ขยันกว่าสามเณรเวทมาเรียนทุกวันไอ้คำว่าขยันกว่าเนี่ยเป็นวิเศษนะครับ ในภาษาบาลีก็มีตระนะครับตระปัจจัยเป็นตัวบอก อาติวิเศษคุณนามขยาย ขั้นที่สุด สามเณรสุวิทย์ขยันที่สุดนะครับถ้ามีคำว่าที่สุดเป็นอาติวิเศษคุณนาม นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการขยายนามนามในภาษาบาลีจะมีอยู่3ชั้นด้วยกันนะครับก็คือชั้นปกติธรรมดาสามเณรสุวิทย์ขยันเนี่ยปกติธรรมดา สามเณรสุวิทย์ขยันกว่าเนี่ยขั้นวิเศษ สามเณรสุวิทย์ขยันที่สุดเนี่ยอติวิเศษนะครับ ทีนี้มาดูสัพพนามก็แบ่งเป็น2ชนิด 1. ปุริสสัพพนาม ปุริสสัพพนามก็คือสัพพนามที่ใช้แทนบุคคลที่เอ่ยชื่อมาแล้วข้างต้น เนี่ยครับ สามเณรสุวิทย์ เป็นนามนามที่เอ่ยชื่อมาแล้วข้างต้น ท่าน ต้องได้ดีไอ้คำว่าท่านตัวนี้เนี่ยเป็นคำเรียกตามคำสูงและต่ำในภาษาไทย นะครับท่านเขาเองมัน เห็นไหมครับ อันนี้เรียกว่าปุริสสัพพนามแต่ในภาษาบาลีก็ใช้ตาศัพท์นะครับโสเตตังนางเตซึ่งเราจะได้เรียนกันต่อไป วิเศษณสัพพนามเดี๋ยวก่อนนะครับปุริสสัพพนามเนี่ยแบ่งเป็น3บุรุษด้วยกันก็คือ1ปฐมบุรุษ ปฐมบุรุษก็คือคำที่ใช้แทนนามนามแทนบุคคลที่เราพูดถึง เราพูดถึงใครครับพูดถึงสามเณรสุวิทย์เนี่ยครับตาเป็นปฐมบุรุษนะครับ ตุมหะ มัชฌิมบุรุษ อันนี้แทนคนที่เราพูดด้วย นะครับท่านไม่ไปวัดหรือวันนี้เห็นไหมครับ ท่านมาเรียนหรือเปล่าอย่างผมสมมติพูดกับนักเรียนทั้งหลายว่า นักเรียนครับ วันนี้พวกท่าน ฉันเพลมาหรือยังนะครับคำว่าพวกท่านเนี่ยเป็นมัชฌิมบุรุษ ผม ยังไม่ได้ฉันเพลเลยเห็นไหมครับอันนี้เป็นอัมหะอุตมบุรุษก็จะเป็นปุริสสัพพนามนะครับ สัพพนามชนิดที่สองก็คือวิเศษณสัพพนาม วิเศษณสัพพนามเนี่ยเป็นสรรพนามที่แสดงการกำหนด นามนามที่เอ่ยชื่อมาแล้วข้างต้นในลักษณะ แน่นอนกับไม่แน่นอน แน่นอนยังไงไม่แน่นอนยังไงเราไปเรียนกันต่อในเรื่องของสรรพนามนะครับ นามศัพท์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับนามนามก็ดีคุณนามก็ดีสรรพนามก็ดี ในภาษาบาลีทั้งหมดเนี่ยจะต้องประกอบด้วยลิงวจนะและวิภัตติ